คำนี้อ่านว่ายังไงในภาษาเยอรมัน มีตัวอักษรทั้งหมด สาม ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตัวไหนคือสระเอ่ย ถามก่อน ตัวไหนคือสระ ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีสระกี่ตัว มีสระแค่หนึ่งตัวนะคะ ถ้ามีสระแค่หนึ่งตัวก็ออกเสียงแค่หนึ่งครั้งนะคะ แต่ตัวนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ โอเค ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย ตัวแรกค่ะ เขาเรียกว่าตัวอะไร ถ้าแปลตามภาษาไทยให้เราอ่านได้เนาะ ตัวบอใบไม้นะคะ บอใบไม้ ตัวต่อไปค่ะ สระ สระของเราคือ สระอานะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัว d อยู่หลัง หรือตัว d อยู่ท้าย เราจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอะไร ทอทหารนะคะ เราอ่านได้หรือยัง อ่านได้แล้วนะคะ อ่านว่า Bad เหมือนเงินบาทเลย Bad ใส่ t ลงไปด้วยนะคะ Bad Bad แปลว่า ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่เราสามารถเข้าไปอาบน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเพศไหนเอ่ย เป็นเพศ das นะคะ เป็นเพศ das แล้วทีนี้เพศ das ตรงนี้นะคะ เราสามารถจับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเพศ das อันดับแรก ถ้าคำไหนก็ตามที่ลงท้ายด้วย d นะคะ ส่วนมากแล้ว ไม่ทั้งหมดนะ ส่วนมากแล้วนะคะ จะเป็นเพศ das เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือถ้าเราเสียงมันคล้ายๆกับภาษาอื่นหรือยืมภาษาอื่นมาใช้นะคะ มันคล้ายๆกับภาษาอะไรสักอย่างนะคะ ตัวนั้นจะชอบเป็น das เช่น das Bier das Buch das Restaurant das Sofa นะคะ